คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ๆก็ไปนั่งสมาธิอดข้าวอดน้ำแล้วก็ตรัสรู้ขึ้นมา ถ้าหากคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้เจอกับความแก่เจ็บตายเขาก็เลยเกิดกลัวขึ้นมาจนหนีไปนั่งอดข้าวอดน้ำอยู่ในป่าแล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่การที่มนุษย์กลัวตายแล้วไปนั่งสมาธินี่มันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งและไม่สมเหตุสมผลเพราะในตามปกติแล้วนะครับมนุษย์ที่กลัวตายก็ต้องแสวงหาหนทางที่จะทำให้ตัวเองเป็นอมตะและถ้าหากเรามาดูพฤติกรรมในครั้งนั้นของเจ้าชายสิทธัตถะกันให้ดีๆนะครับการที่ไปนั่งสมาธิอดข้าวอดน้ำอยู่ในป่าเป็นเวลาหลายปีเนี่ยมันจะไปเข้ากับพิธีกรรมความเชื่ออันหนึ่งของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นั่นก็คือการนั่งบำเพ็ญตบะเพื่อรอขอพรจากพระอิศวรครับฉะนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นจริง ๆ ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะที่ได้กลัวตายก็เลยไปนั่งบำเพ็ญตบะเพื่อรอขอพรจากพระอิศวรเพื่อให้ตัวเองเป็นอมตะแต่นั่งอยู่นานหลายปีก็ไม่มีใครมาให้พรจนกระทั่งพระพุทธเจ้าได้ประกาศว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องเหนือธรรมชาติ นั่นก็เลยเป็นที่มาของศาสนาพุทธศาสนาที่ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติครับทีนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมศาสนาพุทธถึงได้เป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ศาสนาพุทธเกิดท